ลำดับต่อมานะครับจะเป็นวิธีการใช้งานนะฮะของเจ้าตัวลำโพง Marshall Uxbridge รุ่นนี้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสั่งการด้วยเสียงก่อนนะครับ โอเค Google เปิดเพลงบนห้องทำงาน
กำลังเปิดเพลงในสปอติฟาย
ลำโพง Uxbridge เนี่ยครับผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็นห้องทำงานนะครับ ส่วนลำโพงตัวนี้เนี่ยผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็น Acton นะครับ ต่อไปผมจะสั่งให้นะครับลำโพง Uxbridge เปิดลำโพง Acton ให้เราฟังนะครับ โอเค Google เปิดเพลงบน Acton
ได้สิ เพลงจากสปอติฟาย จะเล่นในแอตตันให้เลย
เห็นไหมครับ เราสามารถสั่งเปลี่ยนเพลงได้นะครับ โอเค Google เปลี่ยนเพลง เห็นไหมครับ ง่ายมากเพียงแค่คุณพูด keyword สั้นๆคำว่า โอเค Google แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นการนะครับสอบถามคำถามกับเจ้าลำโพง Uxbridge นะครับ ว่าเขาจะตอบอะไรเราได้บ้างนะครับ โอเค Google วันนี้กรุงเทพอากาศเป็นอย่างไร
สำหรับวันนี้นะคะ ในกรุงเทพมหานครจะมีฝน อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า องศาและต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาค่ะ
ในขณะที่เขาเปิดเพลงบนลำโพงเครื่องนี้เขาสามารถพูดนะครับ
ขณะนี้อุณหภูมิยี่สิบแปดองศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่
เรื่องของสภาพอากาศให้เราฟังได้ด้วยนะครับ โดยการแยกทำงานอย่างชัดเจนเลยนะครับ ต่อไปผมจะถามอย่างอื่นบ้างนะฮะ โอเค Google ราคาหุ้น คอมเซเว่น วันนี้
ขณะนี้คอมเจ็ด ที ซี แอล มีการซื้อขายอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
แน่นอนนะฮะ บวกเลขได้นะ ถามภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ โอเค Google ฉันรักคุณภาษาอังกฤษพูดอย่างไร
ได้ค่ะ ฉันรักคุณ
<laughs> น่าจะไม่ใช่นะ โอเค Google ฉันรักคุณภาษาอังกฤษพูดว่า
ภาษาอังกฤษคือ
I love you.
ว้าวนะครับ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วยังพูดภาษาอื่นๆที่ Google เข้าใจได้อีกด้วยนะครับ แล้วเราต่อไปครับจะถามในเรื่องของการบวกเลขว่าเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่านะครับ โอเค Google หนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าบวกสิบลบห้าเท่ากับ
คำตอบคือ สิบสอง
ว้าวนะครับ สุดยอดมากนะครับ สามารถสั่งเปิดเพลงได้นะครับ ทั้งตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ลำโพงเครื่องอื่นนะครับ และยังสามารถทำงานที่แยกการทำงานอย่างชัดเจนนะฮะ ระหว่างการเปิดเพลงหรือว่าคำถามที่เราถามไปนั่นเองครับ